เก้านักล่าฝันกับโจทย์เพลงที่ต้องทลายจุดอ่อน
ธีมเพลงของสัปดาห์นี้ก็คือทลายจุดอ่อนนั่นเอง
มันจะแต่งอย่างนี้จริงเหรอ
ก็เสียงขนาดนี้
ไว้ลองเสียงผู้ชายดิ
โอ้ยจะร้องยังไงเนี่ย
เพิ่มคีย์ไว้เพิ่มคีย์
สำหรับโจทย์ week นี้ซึ่งเป็น week ทลายจุดอ่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ตรงทุกคนเลย
May turn each day into a
May turn each day
May turn each day
เออ
May turn each day
โอ้ยขอสาว
สาวสาว
โอ้ยขอสาวจ้า
Slate
Rather has of uncertainty
เปลี่ยนโน้ตได้เออ
น้องจะมีน้องอยู่สามคน จะมีจุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องเต้นเลย
ไม่ทันครับไม่เป็นไร
ผู้ชายขอกลับแล้วหนูตบมือผู้ชายฝากแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอออะไรแบบเนี้ยเออ
ตาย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 
ยังไม่พอยังไม่พอ แรงหมด
โจทย์วีคนี้นะคะ คือเราก็ห่วงในช่วงสามวันแรก
ดวงดียินดีดวงอับช่างมัน
เออแล้วก็
ลมท่านลิขิตไว้
คือเพลงนี้มันแบบความหมายมันลึกมากครูถึงถามว่าหนูรู้แล้วใช่ไหมหนูรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ ทีละลายนะ Another head hangs slowly คืออีกหัวหัวหนึ่งถูกแขวนคออย่างช้าๆร่างกายแบบวางร่างกายตอนเต้นยังไม่สุดเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก
ใช่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเป็นเป็นป๊อปเดี๋ยวก็เป็นลูกทุ่งเดี๋ยวก็เป็นป๊อปเดี๋ยวเป็นลูกทุ่งอย่างเงี้ย
ใช่
แต่พอมาถึงวันนี้เขาก็พัฒนามาได้ไกลมาก หลายคนเรียกว่าทะลุกรอบเลย
เก้าคน เก้าฝัน เก้าจุดอ่อนที่จะต้องถูกทลายลงในวันนี้
ก็อยากจะอวยพรอยากจะให้ทุกๆคนแสดงได้ดีในวันเสาร์
ใครจะสามารถทลายจุดอ่อนและก้าวข้ามสัปดาห์นี้ไปได้
แกทำไม่ได้หรอกเพราะฉันมองหน้าตัวเองทำไม่ได้เลย
ฉันทำได้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ฉันจะตกทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้
คุณผู้ชมทั้งประเทศคือผู้ตัดสิน